ป้าพี่โทนี่เดียวพี่น้องนี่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 อู้ปลาซิวก็อยู่ทางนอก สวัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วจ้ะกับช่องกุ้งพากินแบนบ้านนะจ๊ะพี่น้องฟังเสียงนะจ๊ะฝนตกแห้งแห้งนะจ๊ะน้ำท่วมห้วยจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมายามปลาซิวอยู่นาเนาะจ๊ะพี่น้อง ปลาซิว ใส่ไว้จ้ะพี่น้องใส่ไว้ มาเบิ่งจ้ะ ป้าพี่โทสิได้บ่พี่น้องมาลุ้นนำกันนะจ๊ะ ฟังไว้ก่อนเนาะเอามาทั้งกระตาทั้งของจ้ะพี่น้อง ป้าพี่โทนี่เด้พี่น้องนี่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 กำลังบืนมาได้จ้ะนี่นี่บางอย่างนี่เห็นอยู่จ้ะพี่น้อง นี่มาลุ้นนำกันจ้ะสิได้บ่ อู้ย ป้าดพี่โท พี่น้อง โอ้ย ปลาซิวจ้ะสดๆเลยจ้ะพี่น้อง ป้าดพี่โท อืม มกกินแล้วจ้ะพี่น้องฝนตกหากะอุ้ยนี่น้องมาเบิ่ง นี่นี่นี่ปลาซิวเพิ่นกำลังลังมาแล้วจ้ะสิลงในฮูเนี่ยจ้ะพี่น้องนี่นี่กำลังแล่นเลยจ้ะปุ๊บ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  เดี๋ยวสิมายามอีกจ้ะพี่น้อง เอามาเทกันเนาะจ้ะใส่กระตาเฮานี่แหละจ้ะโอ้ย หลายแฮงหลายแฮง ป๊าด โอ้ย ป๊าดพี่ชม ปลาซิวเราก็มีปลากันอีหยังเกาะปลาเข็งเนาะจ้ะพี่น้องปลาเข็งน้อยทอดกินแซ่บแซ่บ ยังออกบ่เบิดเด้นี่ เดี๋ยวพาพี่น้องไปตึกสะดุ้งพร้อมนะจ๊ะ นี่ป๊าดพี่ชม สดๆเลยจ้ะพี่น้องปลาซิว มัดไว้ก่อน อืมเพิ่นกำลังมาลงเลยจ้ะมึงเนี่ยคุณนะเป็นฝูงเลย ฝนตกแห้งจ้ะพี่น้องอยู่บ้านนะ ฟังเสียงเลยจ้ะเสียง เสียงน้ำด้วยจ้ะนี่นะน้ำลง ภูทั้งพุ่นกับแบบหมอกลงจ้ะพี่น้องฝนตกแห้งแล้วจ้ะ ใส่ไว้คือเก่าเนาะจ้ะ พี่น้องมาเบิ่งนี่นี่นี่ กำลังไหลมาด้วยจ้ะนี่นี่ ปลานะ ว้ายอย่ากินอ้วน เบิ่งจ้ะ อ้าพี่น้อง เขาว่าแล้วนี่นะจ้ะพี่น้อง ในน้ำมีปลาในนามีข้าวเพิ่นว่าเนาะจ้ะพี่น้องนี่พอได้อยู่พอได้กินจ้ะนี่เฮาใส่ไว้กับมายามเอาเนาะจ้ะพี่น้องไปมกกินอู้ บ่แม่นน้อยเด้อจ้ะพี่น้องมักหลายเนี่ยได้มกใหญ่หนึ่งพุ่นเด้อจ้ะนี่ ไปจ้ะพี่น้องเฮาไปยามอีกบอนหนึ่งเนาะจ้ะ มาอีกบ่อนหนึ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ยปลาซิว ปลาพี่โถพี่น้องมาเบิ่ง ปลาซิวกำลังแล่นเลยจ้า ปลาพี่โถ ปลาซิวจ้ะพี่น้องอุดมสมบูรณ์คักเนาะ ปลาซิวกำลังแล่นจ้ะพี่น้องเป็นฝูงเลย อันนี้เป็นบ่อนที่สองแล้วจ้ะ บ่อนแรกเฮาก็ได้บ้าหลายพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งอีกบ่อนหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง เออ เอามันก็ผดบุกๆอยู่นี่ มาลุ้นกันเนาะจ้ะว่าสิได้หลายปานใด บึ้มบึ้มนี่เสียงน้ำโตนเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้โห อาดโมเมนต์น้อยๆด้วยนี่ เดี๋ยวแกะก่อนจ้ะ โอ้ หลายด้วยจ้ะพี่น้อง กระตาเฮาเอ๊บ นี่แล้วจ้ะพี่น้อง ป๊าดพี่โตพี่น้องสะออนอีหลี โอ้ยโอ้ย ป๊าด มีห้องกระปูจ้ะพี่น้อง คุณน่ะปลาเข็งทอดกินกับตำหุ่ง แซ่บแซ่บจ้ะ แต่ตัวนี้มันอยากมีขี้เหนียวเด้อจ้ะพี่น้อง เฮาก็เมื่อเก็บเอาเนาะ แต่ว่าเมื่อกี้นี้ที่ได้เนี่ยแบบอุ้ยสวยเลยจ้ะพี่น้อง อืม อืม สดๆเลยจ้ะ กระปูก็ได้จ้ะพี่น้องหมกใส่กันเนาะจ้ะ หมักไปก่อน บรรยากาศดีแฮง โอ้โห หลายเติบได้จ้ะพี่น้องโอ้ สะอ่อนเนาะปลาเข็ง ปลาเข็งก็หลายเด้อจ้ะพี่น้องปลาซิวก็หลาย แต่มันบ่แม่นปลาซิวใหญ่เนาะจ้ะปลาซิวน้อยๆ แต่ว่ามันสดเนาะจ้ะพี่น้องหมกกินแห้งแซ่บ ไปจ้ะบัดนี้ อ้วน น้ำโตนที่ลึกนี่นะพี่น้อง น้ำโตนหัวจ้ะพี่น้อง น้ำแห้งเป็นตาย้านค่ะ น้อยๆจังซี่เนาะจ้ะพี่น้อง ปลาซิวนี่บ่ต้องใส่ขี้เนาะจ้ะโอ้มีฮอดลูกปลาคอด้วยจ้ะพี่น้องนี่อันลายๆนี่คือลูกปลาคอด้วยจ้ะ นี่ ลายๆหั่นดิ อันนี้ลูกปลาคอเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ลูกปลาคอเอ้าคือเหี่ยดีแท้ไปทางใดบุ อันนี้ปลาสะเดิดเด้อจ้ะพี่น้องปลากระเดิดปลาสะเดิดเนาะจ้ะบ่แม่นปลาเข็ง อันนี้ปลาเข็งจ้ะพี่น้องนี่ เจ็บ เนียงเพิ่นเจ็บ อืมสดๆเลยจ้ะพี่น้องไปจ้ะบัดนี้สะอ่อน มาอันตึกปลาซิวต่อจ้ะพี่น้องเทื่อแรกได้จ้ะนี่อู้ปลาซิวก็อยู่ทางนอกอู้พี่น้องเห็นบ่ปลาซิวหัวอยู่ทางนอกคุณนะสามโถอู้ขนาดพี่น้องมาเบิ่งปลาซิวคืออยู่ทางนอกขนาดมันออกบ่อุ้ยได้อยู่เด้นี่น่ะ หัวมันป่อนลงทางล่างแม่พี่น้องนี่น่ะ เอาจังไหนล่ะ มันพอดี มันพอดีกับตาข่ายนะโอ้มาเบิ่งกันแล้วจ้ะว้าวพี่น้องโอ้โอ้โอ้ได้อยู่เด้จ้ะพี่น้องมันคือหัวมันคือซักอยู่จังซั่นน่ะนี่น่ะพี่น้องมันเอาบ่ได้เลยอ่ะจักสิถือบ่ถือพี่น้องโบเบมาเบิ่งกันจ้ะพี่น้องสิได้หลายปานใดอู้ยอู้ยป๊าดติโถมากหลายจ้ะพี่น้องน้ำในนานี่เราก็สิเลือกเอาพวกขี้เหงื่อออกเนาะจ้ะพี่น้องก็สิเป็นเศษพวกอันหญ้าเนาะจ้ะใบไผ่แหน่เพราะว่าอยู่ติดห้วยเนาะจ้ะพี่น้องสดๆเลยจ้ะได้มานี่แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องแบบว่าเราบ่ได้เอาไว้โดนมันยังบ่เน่าไหมจ้ะอ่าสดแฮง